ครับผม มื้อนี้เมนูน้ำตกครับ พ่อดอลลี่สิเฮ็ดน้ำตกให้กินครับ นี่ครับ โอ้ย ก้อยเนื้อครับ แต่ว่าเฮ็ดน้ำตกครับผม คั่วแบบมีเดียมมีเดียมครับนี่ กึ่งสุกกึ่งดิบบ้านอ้ายแอ๋มครับ มืดๆ แน่ครับ โอ้ย ความสุขสนุกสนานครับ แต่ละมื้อครับ ความดื้อแต่ละมื้อครับพี่น้อง โอ้ย หนาว มาผิงไฟดีกว่าไททัน นี่ครับ นี่เตาบ่ได้ เจ๊กเอาเตามาพี้นะ มา ย้ายเตามาพี้ มันยังอุ่น เออ ยืนอยู่พี้ หนาว มาแล้วครับ ไออุ่นเรามาแล้วครับผม โอ้ยครับ ทีแรกว่าปีใหม่สิหนาวครับ หลังปีใหม่หนาวก่อนครับพี่น้อง
มีโต๊ะตีไก่วันนี้
เขาจะเอาตำแหน่งนี้เหรอ เออ
น่าจะเมืองอีสาน
พอดีกำลังคั่วครับ โอ้โห แตกมันเป็นตาแซ่บขนาด น้ำตกเขาเอิ้นเนาะ น้ำตกมีเดียมมีเดียมครับ ปิดตาบครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> หัวหน้าเดซัดแล้วคุณ <laughs> ผู้ทรงนี่ครับนะ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ เอาผู้ทรงจัด อุ้ย สู้กำลังครับ คักขนาด <laughs> บ่ให้พลาดจักรอบแต่ละคน นี่ครับ เดี๋ยวพี่ตักใส่จานเลย เอ้ย เดี๋ยวรีตักเลย อันนี้น้ำตกมีเดียมมีเดียมครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง
กินยังไม่พอ
ครับ หลายอย่างครับ เมนูอ้ายแอ๋มมื้อนี้ ย่างอย่างอีก ย่างบัดนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้สิย่างครับ เจ๊โก้กำลังติดเตาอยู่ ตะแกรงอับมาได้ไหม เตรียมได้ไหม หมักอยู่นี่โก้ บ่ต้องหมักเนาะ จ้ำแจ่วเอาเนาะ ครับ หัวหน้าเจ๊กกำลังเตรียมแนวย่างให้ไททันครับ ลูกชายกินบ่ได้เด้ กินคือพ่อเขา กินสุกเพิ่นว่า แต่ว่าอร่อยนั่นแหละ เบิ่งตาแอ๋มเบิ่งละ นี่ครับ เอาเหล็กย่างใส่เรียบร้อยแล้วครับ มา มา เอาของมันมา มา เดี๋ยวนี้เอาขึ้นมาใส่เตาให้มัน นี่ครับ <laughs> โอ้ย ยุ่งยากครับ ลูกชายผู้เดียวนี่
แม่น
<laughs> เบิดแก๊งนี่ยากนำมันคนเดียวครับ ไททัน จัดไป จัดไป นี่ครับ
เนี่ยมันต้องอุ่นๆ
แซ่บๆ ครับ โอ้ย แอ๋มซดมีเดียมมีเดียมหมดครับ ดอลลี่ว่า อันนี้นี่ถือว่าแซ่บกว่าหมู่ครับ <laughs> นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ ฮ้อนๆ ครับ
มันไม่ทำ
ขมแซ่บขนาดครับ เฮ้ย อันนี้ข้าวเป้ากว่าว่ะ
ลำแม่น
แซ่บขมๆ
เอาไปคั่วเนาะตัวนี้เนาะ บ่ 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 กินแล้วก็
กำลังโซกันครับ อันแบบไอ้มีเดียมมีเดียมมันหวานครับ ตัวนี้ซิมได้พุ่นเอาขมอำล่ำอำล่ำอยู่นะ
ให้มันมีสองแนว
เอาไปเป็นสองเมนูครับ อันนั้นครับ เสือครับ กำลังซอยอยู่ เนี่ยที่เอาลูกโดดมาให้พร้อม ลุยๆ กันไปครับ นี่ครับ ปิ้งเนื้อลูกชายครับ สุกแล้ว ไอ้
ปิ้งเนื้อมาเลยไหม
มันน่ะเจ๊กซอยให้ลูกชายครับ โอ้ย เป็นวนอย่างน้ำมอเตอร์ไซค์ สุกแล้วปิ้งเนื้อมาไหม น่ะ เอาเป็นดื้อพี่น้องเลย <laughs> นี่ครับ ซอยเนื้อให้มันไปเลย ไปเลย ประจำตำแหน่งเลย ครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ นี่ครับ ปิ้งเนื้อลูกชายไตตันครับ ของไตตันก็มีเดียมคือกันเนาะ
ยังสุกอยู่
เอา สุกแล้ว ของไตแอ๋มมันสูบยาผ่านถือว่าสุก
อุ้ย
ครับ มา มา มากินข้าวครับ โอ้ย ครับพุ่นนะ ของไตตันครับบ่ธรรมดาครับ มีเดียม มีเดียมครับ แนวอยู่แนวกินครบครับมื้อนี้ อีกแล้วครับ ได้ย้อนมาซาเล้งพอลี่ครับ สามคนครับ คือสิปลอดภัยอยู่ดอก บาดเมือนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ หัวหน้าเช็คเซ็กมึงด้วยนี่ เขาเป่าอยู่ ครับ เดี๋ยวหัวหน้าเช็คเซ็กก่อน ไปไหน โอ้ย เขาเป่าว่าซั่น เอาครับผม คลิปนี้เอาบรรยากาศความสุขสนุกสนานครับ ครับ ความสุขอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ้านสวนครับ อร่อยอร่อยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ